เกมนี้เราเล่นเป็นตัวน้องชูก้ากันบ้างนะฮะก็หลักๆของน้องชูก้าเนี่ยจะอยู่ที่ธงเป็นหลักเนาะเพราะว่ามันเป็นสายโล่แต่ว่าข้อดีของชูก้ามันก็มีนะเนื่องจากว่าถ้าซัดฟิลได้ก็จะเลือดเด้ง ประมาณนั้นเวน เดี๋ยว เกมนี้โล่3นะผมลืมบอก ปึ๊บช่วยหน่อยนิดนึง ต้องเอาธงกลางเพราะว่าไม่มีใครมาเลยเห็นไหมทั้งอุรุตทั้งอยู่ด้วยกันแบบ เดี๋ยวใช้ skill 2นะเคาน์เตอร์สักเล็กน้อยวึบเรียบร้อย เนี่ยมันทำได้แค่ยื้อครับแต่ว่าน้องถึกไหมหรอคือน้องเป็นตัวที่เพิ่มเด้งเลือดได้ดีระดับหนึ่ง คือแบบเนี่ยพอ skill 2เสร็จป่ะเดี๋ยวก็ skill 1เพื่อซัดไปอีกแล้วเห็นป่ะคือ skill มันมาบ่อยไปซะขอธงจ้า เห็นป่ะเนี่ยพอซัดปิวได้ก็มีเกาะเพิ่มขึ้นด้วยก็จะถึกมากขึ้นนั่นเองต้องเรียกก่อนว่าชูก้าเนี่ยมันมาเพื่อดักทางเฮ้ เมื่อกี้โดนอะไรวะ เมื่อกี้โดนอะไร อะไรวะ ช่างมันผมอาจจะตาฝาดก็ได้ไม่น่าใช่โปมั้งโอเคเดี๋ยวบอกก่อนนะว่าหลักๆของน้องชูก้าเนี่ยมาเพื่อดักอาคานะครับแต่ว่าณแบบปัจจุบันก็ อย่างที่เห็นนี่แหละ ถ้าเจออาคาก็กันได้นะครับ แต่ถ้าไม่เจอก็ลำบากนิดนึงแต่ถามว่าถึกไหมก็ถึกพอตัวเนี่ยเห็นป่ะมันเด้งเลือดได้เห็นไหมเนี่ยพอซัดฟิวได้เลือดเกือบเต็มแล้วเห็นไหม แต่ถามว่ากันคิงได้ไหม <laughs> หัวเราะเลยลำบากดูดิ ตีหนึ่งทีมันยังไม่ชะงักอ่ะต้องตีสองที ปึ๊บโอเค1 2 3น่าจะไปเอาเลือดนะโหติดบูทด้วย ดึงธงแน่เดี๋ยวตีให้ออกจากธงก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวโอเด้งมา โอเครอดตัวเพราะว่าพ่อไอ้นี่ได้นะครับ ดึงธงก่อนดึงธงก่อน ถึงไปก็ไม่น่าทันเพราะว่าเพื่อนเราไปละ เดี๋ยวเอาธงแล้วกันธงอย่างเดียวเนาะตั้งแต่ต้นเกมนี่ยังไม่ตายนะเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวใช้ รอหาจังหวะนะโอเคเขาตายหมด เติมเกจก่อนนะครับเดี๋ยวใช้ skill 1เพื่อช่วยนะเดี๋ยวน่าจะใช้หอยทากนั่นไงหลบเรียบร้อยโดนเลย โอ้ย skill มันช้า ไม่ทันว่ะ คือมันเหมาะกับใช้ระยะใกล้อ่ะเนี่ยพอระยะไกลมันจะเป็นประมาณนี้ถ้าระหว่างเดินอยู่มันโดนยากครับ ฮะโรเจอร์มาโรเจอร์มาให้เขาเล่นกันอาเสร็จ อ้าว เดี๋ยวกันธงต่อนะครับ skill 2ปรับเรียบร้อยเป็นตุ๊กตาซะ เฮ้ย อ๋อ skill 2มันไม่โดน ไอ้นี่มันไม่โดนสถานะลืมไป เดี๋ยวนะ ออกไปออกไปอ้าวกระเด็น ปุ๊บเลือดเด้งต่อครับ อ้าว อ้าว <laughs> เฮ้ยไปโดนตัวไหนวะเมื่อกี้กะโดนตัวเดียว ป้าจบโอเคจบเกมประมาณนี้เนาะสำหรับโล่น้องชูก้า รอบนี้เราเล่นเป็นตัวน้องชูก้ากันบ้างนะฮะเดี๋ยวเหตุผลที่เล่นเนี่ยเพราะว่ามีคนขอมาให้ผมได้ให้ดูเนาะดังนั้นก็เล่นอย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละแต่ว่าต้องคุยก่อนว่าไอชูก้าเนี่ยยุคของแชงค์เล่นไม่ได้นะครับแล้วก็นับ patch ปัจจุบันเนี่ยยังเจอแชงค์อยู่บ้างแต่ถ้าเกมไหนไม่เจอแชงค์ถือว่าน้องเนี่ยเป็นตัวที่ถึกไหมหรอผมมองว่ามันเป็นสายโล่ที่เด้งเลือดได้ดีผมมองว่าเป็นแบบนั้นนะแล้วก็แบบถ้าซัดปิวได้ก็เพิ่มเกราะด้วยอะไรด้วยดังนั้นก็พอเล่นได้นะครับพอเล่นได้นะในยุคที่ไม่มีแชงค์ วงเล็บตามนั้นนะทีนี้เรามาคุยถึง skill ก่อน skill ที่ดีก็คือ skill ที่ 1 จริงๆมันทั้ง 2 อันแหละเนาะ skill ที่ 1 ก็คือซัดปิวนั่นเองนะฮะแล้วก็ไอ้ skill ที่ 2 จะทำให้เป็นของเล่นแล้วก็ระหว่างที่เป็นเนี่ย มันมีอัตราเกิดของเล่นอยู่ที่ 50% เนาะมันมีแบบล้มเหลวกับเคาน์เตอร์ง่ายๆมันคือการเคาน์เตอร์เนาะถ้าสำเร็จก็คือติด 100% แล้วอยู่ถึง 8 วิเลยทีเดียวแต่มันต่างกันตรงที่ว่าเช่น ผมเสียดายว่ามันน่าจะเป็นสายวิ่ง งงไหมเช่นอย่างสมมติว่าถ้าเราทำให้ใครเป็นตุ๊กตาก็ได้ระหว่างนั้นเราก็ดึงธงเพลินเลยไง หรือว่าเป็นโบอาเงี้ยทำให้กลายเป็นหินแล้วก็ดึงธง อะไรแบบนี้ผมก็เสียดายนะแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้แย่เพราะว่าถ้าเป็นตุ๊กตาเนี่ยมันยื้อเวลาให้เรา8วิเฮ้ย8วิมันนานนะ นานยังไงคุณลองดูนะ skill 1เนี่ยอยู่ที่27วิเอง8วินี่เหลือ19แล้วนะสมมุติถ้าเราคูณเหรียญไปอีกประมาณ 20% นะครับทั้ง skill 1และไอ skill 2เนี่ยแหละ 20% นะจากไอ19วิเนี่ยจะเหลือแค่ประมาณ14วิ เห็นป่ะคือมันสั้นมากๆเห็นไหมคือแบบอีกแป๊บเดียวก็จะใช้ skill 1ได้ต่อแล้วพอ skill 1ซัดปิวปั๊บก็ล้มไปน่าจะอีก5วิไหมเหลือ10วิอะไรอย่างเงี้ยคือ cooldown มัน เรียกว่า skill 1กับ2มัน cover กันอะใช้แบบ สลับได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับที่ผมมองว่าดีนะสำหรับน้องชูก้าในเรื่องของคุณสมบัติก็คือตอนที่ได้รับความเสียหายจากสถานะผิดปกติ เห็นไหมเนี่ยตอนที่ได้รับความเสียหายจากฟื้นฟูเลือดก็เอาง่ายๆตัวนี้มันมาเพื่อดักทางอาคานั่นเองหลักๆแต่ว่าก็ไม่ใช่แค่อาคานะอย่างลูฟี่ที่เป็นคิงคองกันก็ได้แต่ก็ไม่รอดแหละ <laughs> คือยังไงอ่ะคือโดนคิงคองกัน2ดอกมันตายแน่นอนอ่ะดังนั้นมันกันไม่ได้นะแต่ว่าการอาคาได้ก็ไอตัวนี้มันทำมาเพื่อดักอาคานั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมาเนี่ยเห็นนะเด้ง เพิ่มเกราะ 30% เป็นเวลา 20 วินานมากๆนะครับแล้วก็ฟื้นฟูเลือด 15% เมื่อซัดปิว เอาง่ายๆมันก็เหมือนเด็กแมนหรือว่าตัว เซโต้นั่นแหละแต่ว่ามันต่างกันตรงที่ว่ามันเพิ่มเกราะ 30% เห็นป่ะไออย่างตัวเบคแมนเนี่ยมันเพิ่มแค่เด้งเลือดใช่ไหมแต่ตัวนี้มันเพิ่มเกราะด้วยน้องเลยถึกขึ้นนั่นแหละและไอที่ผมบอกว่า20วิเนี่ย ถ้าใส่เหรียญ 20% เนี่ยหมายความว่าถ้าโดน skill 1ของน้องเนี่ยมันโดนได้แบบต่อเนื่องเลยครับคือคุณจะเพิ่มเกราะตรงนี้ 30% ตลอดแทบจะตลอดเวลาเลย แล้วก็ต่อมานะครับถ้าเลือดมากกว่า 50% ตัวเราจะได้รับความเสียหายลดลงอีก 30% ด้วยนี่มันเทียบเท่ากับ 80% ไปแล้วนะแม้ว่าไม่ต้องอยู่ธงนั่นหมายความว่ามันเป็นสายโล่ที่ไม่ต้องอยู่ธง ก็ได้ นั่นเองเนี่ยแหละคือตัวของน้องเนาะแล้วก็อีกอย่างถ้า skill ทำให้เรียกว่าไงดีถ้าเรา counter skill 2สำเร็จและอีกคนเป็นตุ๊กตาหรือของเล่นนั่นแหละ ย่น skill 1อีก 30% เห็นป่ะผมถึงบอกไงว่าตัวนี้มันซัดปิวบ่อยมากดังนั้นน่ะน้องตายยากเพราะว่าไอ้ skill 1มันบ่อย นี่แหละคือเหตุผลของน้องนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ยังน่าเล่นอยู่เหมือนเดิมสำหรับตัวน้องนะต่อมาในส่วนของเซตเหรียญนะครับเราก็ต้องไปคุยถึง ที่ผมแนะนำนะเซตเดียวกับเซตโต้เลยครับเพราะว่าโดนตีหรือซัดปิวก็เนี่ย skill 1มันจะได้ไวนะครับที่ผมชอบ skill 1เพราะว่าหลังเด้งหลังซัดปิวเนี่ยมันจะทำให้เด้งเลือด อย่างที่2คือเด้งเกาะมันถึกนะครับและเป็นสายโล่ที่ไม่ต้องอยู่ธงก็ได้ นี่แหละคือเหตุผลนะส่วนสรุปท้ายคลิปก็คือตัวน้องน่าเล่นวงเล็บถ้าไม่อยู่ในยุคแชงแต่ปัจจุบันยังเจออยู่งั้นหมายความว่าก็ยังไม่ควรที่จะเล่น นะครับอันนี้คือคำตอบเนาะส่วนหมวดที่ผมเล่นไปเป็นหมวด80เรียกว่าหมวดกิจกรรมนั่นแหละพอเวลแค่71ดังนั้นเลยไม่ได้เอาลงแรงนะครับไม่อยากไปโยนเนาะก็เป็นดังนี้ละกันสำหรับน้องชูก้าครับ